สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคจะแกงป่าเนื้อสัน ข่าอ่อนค่ะ ก็มีพริกแกง ใบกะเพรากะเพราแดง เนื้อสัน ข่าอ่อนค่ะ พริกแกงเราปรุงเครื่องลงไปในพริกแกงเลยนะ ก็มีน้ำปลา น้ำมันหอย ผงชูรสแค่นั้นแหละ แกงป่าเราจะไม่ใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปละลาย ละลายให้พริกแกงเดือดก่อนเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อหมู เนื้อสัน น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เนื้อสันลงเลยค่ะ อุ้ย เนื้อสันสุกแล้วค่ะอ่อนลงเลย ไม่ต้องต้มนานหรอกค่ะอ่อนอ่ะ เพราะว่าให้เขามีความกรุบกรุบกรอบกรอบ กะเพราแดงลงเลยค่ะ ให้มีความกรุบกรุบกรอบกรอบ ถ้าต้มให้เละๆนิ่มๆอ่ะมันจะไม่อร่อย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ